โย โยเราทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มารีวิว mod ที่ไม่คิดว่ามันจะมีคนทำนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ mod Bedrock นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรียกว่า Bedrock Mod นั่นเองนะครับซึ่งเป็น mod เกี่ยวกับ Bedrock โดยเฉพาะ เลย นะฮะซึ่ง mod นี้ก็จะเพิ่มสิทธิที่คุณจะสามารถ ขุด Bedrock ได้นะครับแต่ อย่าคิดว่าฝนมันจะตกอะไรตอนนี้ <coughs> นะฮะก็ คือคุณแค่ถึงแม้คุณจะใช้ไอ้ Diamond Pickaxe คุณก็ยังขุดเพชรไม่ได้นะครับ ซึ่ง mod นี้ก็ทำให้คุณขุดได้แล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่ Diamond Pickaxe จะเป็น Pickaxe ตัวนี้ครับ นี่ครับ Bedrock Pickaxe นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก basic กันเลยนะครับนี่ครับเรามี Bedrock อันนึงที่รู้ว่า มันไม่มีวิธี craft นะครับ แต่ไม่ใช่แล้วครับแหละ มันมีวิธี craft แล้วครับ โดยคุณเอาแค่ เอาตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกคุณต้องสร้าง Igneous Rock ขึ้นมาก่อนนะ ก็จะใช้ Obsidian 4 อัน อะไรวะเนี่ย Stone 4 อัน แล้วก็ Lava Bucket อันหนึ่งนะฮะในการทำไอ้ Igneous Rock นั่นเองครับ ต่อไปพอได้ Igneous Rock เอามาใส่8 อันนะครับ เอา 8 อันแล้วก็มาใส่ Lava Bucket เอ้ย Bucket โอ้ยมัน Bucket วันนี้เป็นไรวะเนี่ยเมา นะฮะคุณก็จะได้ Bedrock Chunk นั่นเองนะครับ แล้วก็พอคุณเอา Bedrock Chunk มาวาง 8 อันอีกครับ แล้วก็เอา Lava Bucket คุณก็จะได้ Bedrock มาอันหนึ่ง นะครับ มา โอเคครับ เรามาพูดถึง Bedrock ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือพวกอุปกรณ์นั่นเองครับ มาวางตรงนี้ครับปุ๊บ ครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมีพื้นฐาน ยกเว้นไอ้พวกกรอบครับ มีพื้นฐานไอ้ tools เรียกว่า tools แล้วกันนะ มีพื้นฐานจาก Diamond Handle หรือว่าที่จับเพชรนั่นเองครับนะครับ ก็จะใช้ Blaze Rod 6 อัน แล้วก็ Diamond เอ้ย Blaze Rod 3 อัน แล้วก็ Diamond อีก 6 อัน นั่นเองนะครับ ในการทำ Diamond Handle นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกนี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไว้ท้ายสุดนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นแบบเหมือนว่าแบบ mixer นะฮะ ซึ่งอันนี้ Diamond Pickaxe ก็ เอ้ยไม่ใช่ Diamond Bedrock Pickaxe ก็จะใช้ Bedrock 3 อัน แล้วก็ไอ้ที่จับไอ้2อันนั่นเองนะครับ ไอ้ Axe ก็แบบนี้ครับ ก็เหมือนวิธีสร้างขวานธรรมดา อันนี้ก็จะเหมือนที่ทำ shovel ธรรมดา อันนี้ก็จะเหมือนทำ hoe ธรรมดา อันนี้ก็จะเหมือนทำดาบธรรมดา นั่นเองนะครับ แค่เปลี่ยนสวิตช์เป็น Bedrock กับ Handle ที่ทำมาจากเพชร กับ Blaze Rod นะฮะ ต่อไปก็คือ Bedrock Grab Axe นั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าขวาน OP นะครับวันนี้ผมจะเรียกอันนี้ชื่อส่วนตัวที่ผมตั้งให้นะครับ ก็จะใช้ Bedrock Axe Bedrock Hoe แล้วก็ Bedrock Pickaxe แล้วก็ Bedrock อีก 2 อัน แล้วก็ Diamond Handle อีก 2 อัน ซึ่งเปลืองมากครับ แต่พอคุณได้เนี่ย คุณจะได้ของที่ OP มากครับ Bedrock Grab Axe เนี่ยครับ แรงกว่าดาบ Diamond อีกครับ แถมขุดเร็วเท่าไอ้นี่เลยครับ แล้วก็สามารถตัดไม้ได้ สามารถทำฟาร์มได้ด้วย นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าจัดว่าโกง นะฮะ Bedrock อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างพวกไอชุดเกราะนะครับ ซึ่ง ก็ใช้อุปกรณ์ diamond มาวางไว้ตรงกลาง นั่นเองนะครับ อันนี้แล้วก็จะเป็น Diamond Helmet แล้วก็ Bedrock ต่อไปก็จะเป็น Chest Plate ก็จะวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็วางเรียงปกติเหมือนเวลาสร้างเกาะ Bedrock Leggings ก็เหมือนกันครับ เอาไอ้ Diamond Leggings ไว้ตรงกลาง แล้วก็ Diamond Boot แล้วใช้ Bedrock 4อัน แล้วก็ Diamond Boot นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองประสิทธิภาพกันเลยครับว่าพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างปึ๊บปึ๊บ นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปบอกว่าขุด Bedrock ได้ใช่ไหมเนี่ยครับเรามาพิสูจน์กันเลยนะฮะ มาทำไมต้องพิสูจน์ด้วยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมันสูดสูดสูดนั่นเองนะครับ game mode 0 game mode 0นะครับ อันนี้เห็นกันจะๆนะครับ ว่า game mode 0เนี่ยเย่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  นะฮะมา เนี่ยครับ pickaxe ตัวนี้ครับขุดเข้าไปครับ คุณก็จะเริ่มเห็นรอยร้าวนะครับลองสังเกตเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เริ่มมีรอยร้าวแล้วครับ นี่ครับ ความเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงใน mod นี้ครับปึ๊บนะครับ สุดท้ายก็ได้มาแล้วครับ bedrock นั่นเอง นะครับ จะขุดอันอื่นก็ได้ครับ แต่ผมจะลองอันอื่นก่อน นะโดยใช้ไอ้นี่แล้วกันไอ้นี่ด้วยขุดครับเห็นไหมครับ ก็ขุดได้เหมือนกันครับ อันนี้ จึ๊บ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  เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ เท่าที่ผมเอ้ยการีน่าขายแม่งทักอะไรมาวะ เดี๋ยวปิดไปก่อน นะฮะขออภัยด้วยโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็อย่างที่ผมบอกก็ขุดได้กดมาขวากดมาขวาอันนี้ก็ทำไอ้นี่ได้ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยไม่มี durability ครับ ใช้ได้ยาวเลยครับ ใช้จนกว่าคุณจะตายหรือว่าอะไรพวกนี้ กันเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไปก็มาเดี๋ยวอันนี้ค่อยขุดละกัน อันนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยมันก็คำโฮได้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ Bedrock Axe นะครับแค่มาขุดค่อนข้างขุดเร็วมากเฮ้ย เดี๋ยวน้ำแตก เจ๊ะ โอเค เรียบร้อยได้ เรียบร้อยครับ มา ก็อันนี้ก็จะเป็นการตัดไม้ที่ค่อนข้างเร็วไปนะฮะ เร็วไปพูดจริงๆ เร็วไปมากๆนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Bedrock Spade นะครับ เนี่ยปึ๊บ แค่คุณเห็นไอ้นี่ครับผมลองกวาดครับ เนี่ยลองฟังเสียงดูครับ เนี่ยรัวมากครับ อุ๊ย อ้าว เจอ creeper สวัสดีจ้า นะฮะ ได้เวลาทดสอบอาวุธพอดีครับ diamond เอ้ย ไม่ใช่ diamond bedrock sword โดยที่มี9 attack damage ครับ เนี่ยครับ จึ๊บ จึ๊บ เนี่ยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะแรงค่อนข้างแรง แล้วก็มี Grab Axe ที่มี damage ถึง 11 นะฮะ อันนี้ก็จะตีเอาไปตีก็ได้ครับ อันนี้ก็แรงกว่าไอ้ดาบนี้อีก เอาจริงๆนะครับ ส่วน Bedrock Hoe ก็เหมือนกันครับทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่มี durability นะครับ ต่อไปก็ทดสอบถึงเวลาทดสอบความถึกของเกราะนั่นเองนะครับ เห็นนะครับว่ามันเกราะเต็มนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอ game mode 1แล้วก็ไปเอาไอ้นี่ก่อน เอาไอ้ของกินมากินก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะลองให้ เขาเรียกว่าลองให้ ไอ้ เขาเรียกว่าม็อบ ม็อบตี เดี๋ยว healing เอามาสักสองขวดก็น่าจะพอแล้วมั้งอันนี้โอเค นะฮะแล้วก็ game mode 0ก่อน game mode 0กินเข้าไปครับ โยแกะโย นะฮะมาโอเคเรียบร้อยครับปึ๊บปึ๊บโอเคอะไรประมาณนี้ก็พอละ game mode 1โอเค นะครับต่อไปก็ spawn เอาตัวอะไรดีเอา creeper แล้วกันกับ ซอมบี้แล้วกันนะ มาครับแล้วก็ game mode 0ปึ๊บ นะฮะมาลองเซครับ ตูม ครับแทบไม่รู้สึกอะไรเลยครับโดน creeper ระเบิดแต่เสีย fall damage นะฮะมาอีกรอบนึงครับ ตูม แทบไม่รู้สึกฮะว้าซอมบี้ครับซอมบี้กัดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อยปล่อยปล่อยให้มันตีครับปึ๊บปึ๊บ นะฮะไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกเลยครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมไม่รู้สึกแล้วแถมเลือดยัง regen hunger เต็มด้วยโอ้โห นะฮะโอ้ถือว่าจัดว่าถือครับมาต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องการลงลาวานั่นเองนะครับโอ้เจ็บ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวขอเวลาแป๊บก็บอกขอเวลาแป๊บ เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปก็ซอมบี้ฮะอยู่ไหน ปล่อยมันไปโอเคนะไม่เป็นไร มานะต่อไปก็จะลองเกี่ยวกับการลงลาวานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ขอทำการ game rule ก่อน game rule keep inventory true แล้วก็ต่อไปมาลาวาครับเอาแค่ถังเดียวพอครับเอาถังเดียวเอาอยู่ครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ game mode 0ปึ๊บนะฮะ ดูครับ เนี่ยครับ ดูสิครับ durability ไม่ลดเลยครับแถมเลือดไม่ลดด้วยครับเวลาลงลาวาครับนี่ครับเขาเรียกว่าเกาะ OP ของแท้ครับ เนี่ยโอ้ว่ายน้ำสบายครับวันนี้ชิวๆฮะ <laughs> ธนูเต็มตัวเลยนะฮะแต่เหมือนถ้าดูจากที่ผมสังเกตนะ เรื่อง fall damage เนี่ยจะไม่ป้องกันแล้วก็รู้สึกว่าเลือดเริ่มลดละ นะฮะหลังจากโดนไฟเข้าไปนะเหมือนจะไม่ป้องกันไฟด้วยนะครับแต่ทำไมเสือกป้องกันลาวาวะ <laughs> งง นะฮะโอ้ยตลกจริงๆ mod นี้นั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดกันได้นะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าเป็นไงครับกับ skin ใหม่ของผมเนี่ยถอดกรอก่อนแป๊บโอเคนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็น skin ใหม่ของผมนั่นเองนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะฮะที่ผมบอกไว้ในคลิปเมื่อวานผมก็จำชื่อคลิปเมื่อวานไม่ได้ละกำนะฮะก็อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ